สวัสดีครับฝรั่งน้อยมาเลยครับสบายดีไหมครับ Today we have a package and I want to see what it is. So let's see.
ลูกไปแกะแล้ว Can you open?
Here.
กล่องพัสดุพี่น้อง
Oh,
Hang on, hang on. เปล่าเดี๋ยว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 โอเค Take it off everything, buddy. Take off and put over here. Yeah, put over here first.
Everything.
แมวก็กวนนะคะ แมวก็อยู่ใต้โต๊ะ อ่ะตกแล้วอ่ะโอ้ย คอยสร้างเสื้อคอยซื้อนอค่ะพี่น้อง
Whoa.
เอามันหยังละบัดนี้มีหยังแน่ อันนี้มะเขือ ก็เพิ่งอาบน้ำแล้วก็เพิ่งได้ลาบอ่ะลูกก็หอบขึ้นมากับไอ้มันนึงตึงนางโดดโอ้ยน้องใหม่มันมันมันเน่าอุ้ยหนอนขึ้นว่ะกำลังจะแบ่งไปให้พี่เพชรนะคะถึงว่าเอามาแกะ แบ่งกันกินเมื่อนั้นเพิ่นเก็บผักมาให้บักหลายพี่เพชรน่ะผักสวนครัวผักไทยโอ้ยอันนี้นอค่ะ
Twenty.
Twenty.
Yeah. One, two, three, four,
โอเคแชร์เพชร too.
five.
นอค่ะเสนอค่ะ
นอค่ะ
มะเขือ
มะกัว
อ่าฮะมะแข้ง
มะแข้ง
หน่อไม้
หน่อไม้
อ่า yeah okay.
We could plant these.
Yeah, we can, but we don't.
เอาไปให้พี่เพชรพี่น้อง หนอคากับหน่อไม้ มะเขือ กำลังจะออกไปไปค่ะ ไปบ้านพี่เพชร น้ำกันอีกนะคะ กำลังไปบ้านพี่เพชรกันจ้าทุกคน เอาหน่อไม้ไปส่งกัน พาบักแตงโมให้ลูกกันพี่น้องได้บักแตงโมมาสองลูกนะคะเมื่อกี้หลังจากไปบ้านพี่เพชรมาไปแวะซูเปอร์ ไปหาซื้อแนวมาใส่แกงเห็ดก็เลยได้บักโม่มาให้เขาเบิ้งพี่น้องเลย ได้บักบวบมาสองหน่วย สิมาเฮ็ดใส่แกงเห็ดได้บักบวบได้บักอื้อโอ้ยเบิ้งเบิ้งเบิ้ง แล้วก็ได้เห็ด นางจะทำแกงเปิดนะคะ วันนี้ ได้น้อยๆนี่เบิดห้าร้อยบาทพี่น้องคิดเป็นเงินไทยห้าร้อยบาทได้ผักสามสี่อย่างนี่แหละ อืม บอกว่าว่าพาฉันไปแน่ฉันจะเป่า แลนลงไปซื้อถ้าถาในรถก็ได้ว่าสั่น ไปพิกลี่นะคะ พี่เพชรเพิ่นให้อ่าบักทั่วมานะจากเมื่อคืนนี่เพิ่นเก็บผักมาให้หลายเติบอยู่ผักไทยอ่ะนะ นั่นก็เลยเอามาเอ่อ แบ่งผักแบ่งหน่อไม้ไปให้กิน แบ่งกันกิน ไปซุปเปอร์หันก็เลยเอ่ะซื้อบักโม่ให้ลูกน้ำ พากินแบบนี้ บ่นอยู่แตงโมแตงโมอยู่ ช่วงนี้มันเป็นช่วงแตงโมพี่น้อง แถวนี้มันฟาร์มแตงโมนะคะ บักโม่หลายหลายนี่หน่วยละ ห้าเหรียญ ตันชอบกินผลไม้ อ้าว อุ้ยก็เป็นตะหวานแท้ ปอกโม่แล้วเขาก็สิเจิมหน่อไม้เขาได้บาทนี่ สิแกงหน่อไม้ กินกับตำบักทั่ว ข้าวเหนียวนะคะ บักฮุงก็มีอยู่ดอกแต่นางอยากตำบักทั่ว บักทั่วปีผุนเด้พี่น้อง การหูจักหมู่คนไทยก็ดีเด้อพี่น้องมีหยังก็แบ่งกันกินนิดหน่อยๆมันไก่เฮาแบบว่า ผู้นั้นมีอันนี้ผู้นี้มีอันนั้นสินะก็แบ่งกันกินก็ได้กินแบบกินคู่อย่างอยู่ของไทย เรนทานคำมอนของเกดเด็ดบอดี Daddy, you want watermelon? I get for you.
Yeah, I want some.
Okay, hang on.
Hey, boy. Hey, buddy. Come No.
สามีเขาชอบกินแตงโมใส่เกลือนะพี่น้อง บักโม่หวานหวานก็ยังมาใส่เกลืออยู่ ก็สิตำบักทั่วแกงหน่อไม้หนึ่งข้าวเหนียวนะคะมื้อนี้น่ะ แกงหน่อไม้พี่น้องมีผักอีตูมีบักบวบมีบักอือมีเห็ด หน่อไม้กำลังต้ม หน่อไม้กิมซุงนะคะต้มไม่นานหรอกมันหวานอยู่ กำลังปั่นปั่นผักโขมพี่น้องผักโขมฝรั่งเอามาใช้แทนใบยะนาง ใส่กับอ่า ข้าวเบียร์ น้ำผักโขมใช้แทนใบยะนาง นี่พี่น้องเบิ่งขอยใส่บักพริกร้อยใหญ่ขอยพร้อมเด้อพี่น้อง เดี๋ยวรอมันเดือดนิดหน่อยก็จะปรุงแล้วก็จะใส่บักบวบใส่เห็ด ปรุงก่อนบัดนี้พี่น้องเอ้ย วันนี้ใช้พี่หม่ำนะคะพี่หม่ำ บ้านก็สิโฮกๆในเด้อพี่น้องเอ้ยขออภัยมากๆเลยมาอยู่นี่เป็นปีกว่าแล้วของเยอะขึ้นเยอะขึ้นนะคะแล้วก็ ชีวิตบนรถบ้านก็สิเป็นจังซี่แหละพี่น้องเอ้ย เรียกกับเขาว่าอยากเด้อมาเริ่มปุ๊บปั๊บ แกงหน่อไม้หมอไงกินผู้เดียว แกงหน่อไม้ต่างแดน แกงหน่อไม้สดพี่น้องได้กินปีละเทื่อสองเทื่อก็เอาล่ะ เห็ดหมอใหญ่ๆจัดเต็มเลยนะคะ หมอใหญ่พี่น้องเต็มหม้อเลย เหนียวมากนางใส่ข้าวเบียร์หลายนางชอบเข้มข้นนะคะ มักเหนียวเหนียว แกงหน่อไม้หม้อใหญ่กินผู้เดียว ชิมก่อน แม่มันก็แซ่บแต่บัดนี้แซ่บแห้ง แล้วสักพักจะใส่ผักอีตูให้เห็ดสุกก่อนเห็ดบ้อนสุก ตำถั่วกับแกงหน่อไม้สด ที่ลามื้อนี้ก็สิกินข้าวเทื่อเดียวนี่แหละพี่น้อง เอ่อก็สิเป็นข้าวแลง เพราะว่าตอนนี้มันสี่โมงแล้ว สี่โมงเย็น พ่อลูกเขาไปออกกำลังกาย เขาพากันไปออกแต่กำลังกายนั่งอันนี้ฮะแต่แนวกิน จังว่าอ้วนขึ้นอ้วนขึ้นมีแต่คนท้วง ท้วงว่า เบิ่งอ้วนขึ้น โอ้ยใส่ผักอีตัวกันเด้อบัดนี้พี่น้องเอ้ย อืมหอมคัก แกงหน่อไม้ของเบื้อง หอมมาก โอ้ยตักไปกินข้าวกันพี่น้องเอ้ย จ้าทุกคนแกงเปิดอีล่า กินข้าวนำกันเด้อจ้า มาพี่น้องมากินข้าวนะคะตำบักถั่วปี แล้วก็แกงหน่อไม้ แกงเปอะพี่น้องแกงเปอะ ฝรั่งน้อยไม่อยู่นะคะ ไปออกกำลังกายกับคุณพ่อ ข้าวเหนียวค่ะพี่น้อง วันนี้แม่เลยขอตัวโซยแบบกับข้าวลาวๆแบบลาวต้นตำรับเลยนะคะ ขอตัวกินข้าวก่อนเด้อพี่น้องเด้อขอเจอกันใหม่คลิปหน้าเด้อค่ะเด้อ ขอบคุณหลายๆเด้อจ้าที่รับชมค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบายค่ะ
Like, subscribe, and share. Nida Cup.